มีขอแม่ ห่วงเจ้าดังดวงใจ โลกกว้างที่เจ้าโบยบินไป มีความห่วงใย แม่ตามต้อยต่อย เที่ยวทางกลางป่าออนไลน์ ป่าดิจิตอล เจ้าอย่าลืมที่นอนหมอนเก่า อย่าลืมปลาร้าปลาเจ้า อย่าลืมส่งข่าวให้แม่บ้างเด้อลูกเด้อ โคราชบ้านเองเขาใหญ่ ป่าดงพงไพรเสียงนกละเมอ หากใครเขาทำให้เจ้าน้ำตาเอ่อ ที่เอารักแท้ ของแม่เยียวยา เอ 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 มือไกวเปล แม่นี่ที่เห เพลงกล่อม รักไม่มีข้อแม้ ห่วงเจ้าดังดวงใจ โลกกว้างที่เจ้าโบยบินไป มีความห่วงใย แม่ตามต้อยต่อย เที่ยวทางกลางป่าออนไลน์ ป่าดิจิตอล เจ้าอย่าลืมที่นอนหมอนเก่า อย่าลืมปลาร้าปลาเจ้า อย่าลืมส่งข่าวให้แม่บ้างเด้อลูกเด้อ โคราชบ้านเองเขาใหญ่ ป่าดงพงไพรเสียงนกละเมอ หากใครเขาทำให้เจ้าน้ำตาเอ่อ จะเอารักแท้ ของแม่เยียวยา เอ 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 มือไกวเปล แม่นี่จะเห เพลงกล่อม รักไม่มีข้อแม้ ห่วงเจ้าดังดวงใจ โลกกว้างที่เจ้าโบยบินไป มีความห่วงใย แม่ตามต้อยต่อย เที่ยวทางกลางป่าออนไลน์ จบแล้วพี่น้อง <laughs> จบแล้ว รับแล้วเรียบร้อย รับแล้วจ้า เอาท่านได้มาบ่ เดี๋ยวเดี๋ยวสองคนนี่ครับพี่น้องเดี๋ยวลูกสองคนบ่ทันได้หลับสองลูกน้อยหลับแล้ว สองคนนี่เว้ายากปากยากนี่ นี่ ผู้ละเคียงค่ะพี่น้องโทรศัพท์ก็ต้องเอาผู้ละเคียงแอลเอาเด็กน้อยสองคนบ่เอาเด้ นี่สองคนนี่เว้ายากปากยาก เนี่ย เดี๋ยว เปิดเป็นไหนเนาะพี่น้องเอ้ยเบิ่งข่าว ข่าวเป็นจังได สมัคร แผ่นดินกับสมัครถล่มทลายคักแน่แท้ ก๋วยเตี๋ยวกับตำบักหุ่งมากิน ให้เขามาส่งก่อนสละล่ะ ของบ้านเฮานี่ละตำปลาแซ่บๆเลย โอ้รถไปจอดพุ่นเลยบ่จ้า เอาหยังนี้ได้หันเนาะเคียงมือบ่ เอาเคียงที่ใส่ดังเลย เคียงของเฮานี่บ่
อืมเขาร้องเชียร์
เอามันคือดังนั่น
เอาเฮ็ดใหม่ไหมเนาะ
บ่มันคือดังอยู่ไก่แท้
บ่ไก่เด้อไก่
ซุมื้อบ่ได้ยินเสียงอันนี้เนาะ
อืม
ถึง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  เออ <laughs> สวัสดีพี่น้องป้องปายจุผู้จุคนเด้อค่ะ เมื่อวานนี่ก็ ข่อยก็ บ่เป็นจะลงหยังดอกข่อยก็คือน้ำไผกรุงเทพ แต่ว่าอยู่จังไหนกินจังไหนเนาะมันบ่ ย่านพากันแล่นหนีไผมัน ข่อยก็คิดน้ำคือกัน เออเออเออผมยังคือ
เอาลงไว้ในคลิปหนึ่ง
บัดนี้มื้อนี้ก็สิไข้เนาะเมื่อคืนนี่บ่มีช็อกอีกเด้เนาะ
นี่
แม่นบ่นาง
บ่บ่มี
เออ เจ้าก็เฝ้าระวังแม่ติ๋มเมื่อคืนโทรหาแม่ติ๋มแม่ติ๋มก็
เอาลงไว้
เอิ้งข่อยบ่เป็นหยังพะนะสั่นสะเทือนซื่อๆว่าซั่น
โอ้ก็คือใหม่นะ
น้องแอนก็สั่นสะเทือนอยู่แต่ว่าแอนแอนรับมันว่า <laughs> ปลอดภัยอยู่จ้าโอ้ยขอเด้อเด้อเด้อปลอดภัยทุกคนเด้ออยู่กรุงเทพแม่จูเฮ็ดจังไดอยู่ผู้ใดอยู่จังไดอยู่ จตุจักรเล่นหมอลำบ่นี่หึ โอ้ หรือจังได เอาก็เห็นได้ยินเสียงสวยเสียงบวงเหรอ ว่ามันเขามาส่งหรอบ่ ทุกคนทุกคนนั่นล่ะค่ะบ่ฮู้จักซื้อกะ อันนั้นเด้อปลอดภัยขยายว่าซั่นโอ้ย เออเออให้ปลอดภัยข่อยเห็นแลนอยู่ถนนข่อยก็บ่เป็นแต่อยู่ แล้วมันบ่พอเจ้าของบ่นั่นเด้อปีหน้าไอ้ธงมันสิเข้ามาในบ้านเฮาแหมเพิ่นประกาศให้ไป
ย่าน
แลนเท่าไร ก็ยังถอยหลังนี่ ใจสั่นว่าท่านได้เซาอยู่แม่นบ่ระยองระยองเป็นจั่งใด อืม แต่ว่ามื้อแลงนี่ลูกเรียนได้อยู่ฉะเชิงเทราก็แสดงว่ามันเซาแล้วติ เป็นไงบ้างคะยายจู เมื่อวานนี้ นี่ล่ะว่าสิมาไล่จังซี่ก็เป็นเมื่อคืนข่อยนั่งเบิ่งข่าวจนว่าฮอดตีหนึ่ง ข่อยย้านมันนั่น aftershock อีหยังมาอีกที่เขาว่าไหมข่อยคิดนำเนาะในกรุงเทพเนาะลูกหลานเฮาก็ไปอยู่บ่น้อยเนาะไทบ้านเฮาก็ไปอยู่บ่น้อยเนาะ ใครอยู่ผู้ใดบ่เป็นหยังครั้งหนึ่งก็อยู่ทาง อันนครปฐม เด็กๆหลับแล้วค่ะ ย้ายกอมหลับมั้งหัน เรียบร้อยหมดทุกคนแล้ว อืมแม่กัน ปลอดภัยค่ะแม่โอ้ยสาธุเด้อ คอยเฮ็ดบุญให้อยู่เมื่อวานนี่คอยรู้จักอยู่ว่ามึงเจ้า ในกรุงเทพสิวุ่นวายคอยกันพิละไปทำบุญทางที่อันให้ ส่งบุญส่งกุศลให้หลวงพ่อหลวงหยังเพิ่นเป้าปัดออกไปไกลๆอย่าให้มาใกล้ อีหลวงพ่อใหญ่เฮาก็คุ้มครองหมดนั่นล่ะทั่วประเทศเฮานี่ อย่าให้ไป ให้อย่าให้มันได้เกิดกับไผกับไผประเทศใดเถาะอันใดก็ได้แม่นบ่ อยู่รังสิตอืมรังสิตนี่แอนว่ามันก็สะเทือนอยู่แต่ว่าหังหังหังแอนหังหลับเพิ่นว่า บัดนี้ หนูมาเมืองทอง มานี่อันพูดแม่ อันของไอเจนะของไอเจก็ของบอสนะลาว คอนโดนะลาว โอ้เป็นตาย้านแท้เนาะบัดนี้คันลาวหรอเฮ็ดจั่งใด แค่แม่มนอนแล้วจ้า นอนทั้งคู่แล้วแค่แม่มมารับวินี่รับวิเทิงรถบัดสิมา ไปเบิ่งยายหนู เอาสุภัตตาเนื่องวัชฉาผู้ใดล่ะมาคือนามสกุลข่อย สวัสดีค่ะแม่ บูม อัน ยายหนูกะสิเพิ่นสิถอดน้ำเกลือแล้วหมอมาหันดีขึ้นทุกอย่างโควิดก็หมดแล้ว เหลือแต่ อ่าเราไออยู่คันไอจังซี่แล้วก็ปอดเรายังบ่หมอก็เลยว่าฆ่าเชื้อออกให้มันหมดเนาะแม่ ให้มันหมดจัก เจ็ดมื้อมันจังจังเซาพอดีนี่ได้สามมื้อแล้วอีกสี่มื้อสินะจ้าอยู่นี่ล่ะค่ะอยู่นำคุณหมอนี่ล่ะก็เลยให้พี่สาวอยู่ให้นำมันนะ พี่สาวกับหลานก็บีมนอนให้ วิ่งแบบเอาชีวิตไม่รอดโอ้ยเนาะ เอาเอาเอาเฮารอดกันได้มาเบิ่งกันจังซี่ได้มาถามกันเว้ากันจังซี่ก็ดีแล้วล่ะพี่น้อง ให้ข่อยเว้าหมู่เจ้าแน่ อีหลาน้อยข่อยรับแล้ว <laughs> จ้าแล้วก็สิเบิ่งเปิดไล่เฮ็ดไทยไล่ให้เบิ่งดูๆดอกเล็กน้อยก็ได้เป็นกำลังใจให้เด้อเมื่อวานนี่ข่อยก็พิมพ์เข้าไปอยู่ เพราะว่าขอให้ทุกคนปลอดภัยมันก็บ่คันได้พิมพ์ไปหลายมันก็สินั่นเนาะคำเว้ามันเนาะ มีรอยหยัง ชั้นสิบสี่ห้องหนูมีรอย ใครอยู่จ้าโอ้เออเออเออปลอดภัย เบบี้ให้เบบี้สั่นเราเป็น สวยอย่างนี้ภาษาอังกฤษนี่ รุดติลัดเลืดรถรถไปเหี้ยเนาะรถจอนหรือว่าอย่างสักอย่างนี่ พระคุณรักษาให้คุณหายค่ะขอให้ทุกคนปลอดภัยเด้อพี่น้องร่วมโลกพี่น้องร่วม ชาติ เกิดมาพอกันแล้วก็ นี่แล้วมันบอกว่าถึกอันไหนกันไหนมีหยังก็ซื้อกินมีหยังก็ฮักกันแพงกันยังว่าสิว่าติเออ มันความตายมันแขนคอทุกบาทยางนั่นบ่ได้บอกบ่ได้สั่งอย่างนี้ไผก็ได้ อยู่ข่อยมีความรู้สึกอยู่หวานนี่อยู่บิ๊กซีน่ะ อยู่บิ๊กซีมันสิ เอ็นไว้สิเอ็นอยู่เอ็นอยู่ เอ็นอยู่เอ็นอยู่พักหนึ่ง มันก็แค่สะเทือนมาบ่นั่น มีความรู้สึกหมออยู่โรงพยาบาลมันเขาเจ้าก็แล่นออกจากตึกอยู่ <laughs> แต่ว่ามีหนูมีพูดมานอนหลับ <laughs> หลับแล้วค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวครับแม่
อ๋อมาแล้วเหรอลูกโอเค
ครับผม
ขับขับขับเอาไม่หูซุ่มให้เสียง ไม่เห็นได้ยินเสียงรถ
เจ็ดเอ็ก
จ้ะ
สองเจ็ดไอ้ไอ้ไอ้ไม่ใช่สอง
ครับ
เจ็ดสองศูนย์ครับผมสองแปดศูนย์ครับผม
จ้าจ้ะ โอเคโอเคครับ ไปหาหาถ้วยมากิน ดี
นอกสิ
ตำหุ่งแล้ว อืมเอามาตำกินนี่แหละหม้อไหม
นอกสิ ต้องเกินหรอกก็กิน
เอื้อนดอกพวกนั้น
พอนี่ไหม
เอา
ก็กินไหม
ดิ ตำหุ่งเด้
ไปไปเดี๋ยวให้แล้ว
ก็จะไก่ผู้ชายเราก็กิน กินซื้อตำปลาตำมะฮุ่งมาสู้มื้อนี้กิน กินในพี่แหละยัง ก๋วยเตี๋ยวบ้านข่อยได้หลายหลายเด้แม่งผักกับนี้ ป้าคุณน่ะ ก๋วยเตี๋ยวแต่แซ่บแต่แซ่บ นะ รักไม่มีข้อแม้ อุ้ยตำปลาบ้านข่อยมันเนี่ยตำทะเลบ้านข่อย พี่น้องกินเลยอยากยังซื้อกิน มันสิตายก้อนมันสิว่าได้กินไผก็ได้ ส่งกำลังใจให้คุณยาย บุญรักษาจ้าพักผ่อนเนี่ยขันล้านนอนผมบ่นอนบ้านนี่บ่อยากนอนนี่เด้ ขอบคุณนะคะขอบคุณคุณพัช พัชดาเหรอคะพัชรดา ดวง ลางพลางตาโอ้พลางสา แม่นว่าไปอ่านถือบ่บุสตรอเบอรี่ อร่อย จะแซ่บแต่นั่งก๋วยเตี๋ยว ถามพระเขาไงเลย <laughs>